เอาละครับวันนี้ทุกคนนะครับก็เรามีมวยคนหนึ่งมานำเสนอครับนั่นคือใครนะ
เควินทีเด็ดเก้าเก้า
ครับเจอกับอะไรเอ่ย
เหนือศิลา
โหต้องบอกก่อนเลยเมื่อวานเราสองคนไปดูข้างเวทีมานะแล้วคือแบบโอ้โห
ไม่เก่งจริง
เก่งวะ
<laughs> เก่งจริง
เหนือศิลายังบอกเลยว่าตอนลงเวทีบอกว่าอะไรนะ
บอกว่าหนักจริง
แต่พี่เลี้ยงบอกว่า
หนักที่อะไร <laughs> มึงฝึกมวยมาก่อนเขาอีกอะไรอย่างเงี้ย
เออ ก็เคยเห็นพี่ๆบรรดาเซียนมวยนะเขาบอกว่า มึงฝึกมวยมาก่อนเขาอีกมึงจะไปยอมเขาได้ไงเนี่ยดูลีลาการลำนะ โอ้โห
ธรรมดาที่ไหน
เออ คือหน้าตาของ <laughs> โอ้โหด้วย หน้าตาของเขาคือมั่นใจมากนะ ครับยกหนึ่งอันนี้อันนี้ตัดโดยรวมมาเลยปะ
<laughs> อันนี้ตัดตอนยกสามเลยพี่
ยกสามแล้วใช่ไหม
ใช่จังหวะน็อกเลยเนี่ย
ดูว่าตอนแรกอ่ะเซียนมวยเขาบอกเล่นเข่าดิเขาสู้เข่าไม่เป็นแต่ที่ไหนได้ดู
ใช่ อืม
ดูครับ
อืม
เนี่ยเข่าเข่าเขามีหมดเลยนะ
แล้วนี่เดินบู๊ตั้งแต่ยกแรกเลยเนี่ยพี่
ใช่ยกหนึ่งยกสองคือเดินเดินใส่ตั้งแต่ยกหนึ่งยกสองเลย
ใช่ ไม่มีเต้นเลย
อันนี้ยกสามพี่เลี้ยงฝั่งแดงนี่ออกมาให้เดินไง
<laughs> ใช่
แล้วดูดิ
เดินเข่า
การจับการเข่าดูดิ
สะดุ้งอ่ะเหนือศิลา
โอ้
ดูดิโอ้โห
นี่ดูดิไม่สู้เข่าเหรอดูดิ นี่ต่อยท้องเนี่ยจังหวะน็อกโอ้โหเรียบร้อยเลยตอนแรกทำหน้าปีแล้วคิดว่าจะไม่ลุกแล้วจังหวะนี้
ดูดิ โอ้โห อืม ใช่ กัดฟันพี่เลี้ยงบังคับให้ขึ้นมาก่อน
<laughs> ดูเดินสายต่อนี่เนี่ยดูไม่ไหวแล้วตอนนี้
โอ้โห โอ้โห
โดนศอกยัดจังหวะนี้อีก
อืม
นี่นี่นี่
อือหือ
โบ๊ะ เรียบร้อยกรรมการจับแพ้ครับ
กรรมการพอเลย
ต้องติดตามดีๆนะเควินทีเด็ดเก้าเก้าตัวนี้บอกเลย
เด็ดตัวนี้เด็ดเลยอ่ะ
น้ำหนักอะไรรู้ปะ
จำไม่ได้พี่
จำไม่ได้ใช่ไหมเออบือไปบือไปบือไป
ใช่
<laughs> โอเคครับฝากติดตามด้วยนะเควินทีเด็ดเก้าเก้าก็จบแมตช์นี้ต่อเขาไปอาโกโก้ต่อนะ
ทีเด็ดเก้าเก้า อืม